สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาอัปเดตสวนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เริ่มจะมีฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้มีน้ำอยู่เต็มคลองไส้ไก่เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขียวชอุ่มดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรอบๆนะคะ อัปเดตว่าตอนนี้สวนเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ โอเค เริ่มกันเลยจ้า อันนี้เป็นบริเวณคลองไส้ไก่ตรงทางเข้านะคะ เดือนนี้ฟางเริ่มจะร่อยหรอไปแล้วนะคะ ก็คือเพราะว่าวัวเราไม่สามารถจะปล่อยลงไปในนาได้แล้วเนาะ โอเค นี่เป็นต้นจำปีนะคะ แอบเด็ดสักนิดนึง ไปจ้า ไปดูกันต่อนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณคอกวัวนะคะ แล้วก็เป็นที่จอดรถนะคะ มาดูกันว่าคลองไส้ไก่ ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มจะสูงขึ้นนะคะ มีการลงต้นมะกรูดเพิ่มนะคะ แล้วก็มีลงตะไคร้ ตอนนี้มะม่วงหรือว่าต้นไม้อื่นๆเนี่ยค่ะ ก็เริ่มจะที่เราลงไปเมื่อประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วนะคะ เริ่มแตกยอดแล้วก็สวยมากแล้วค่ะ โอเค อันนี้เป็นห้องน้ำใหม่นะคะ ที่เพิ่งทำเอาไว้เวลาใช้เข้าห้องน้ำในสวนเนาะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ข้ามคลองไส้ไก่ตรงนี้ไปนะคะ ดูสิคะ ตอนนี้น้ำปริ่มมาจนถึงสะพานเลยค่ะ โอเค ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราพักไม้เอาไว้นะคะ เป็นพวกกล้าไม้ แล้วก็ที่จะใช้สำหรับที่จะใช้ลงในแปลงที่จะขุดเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่นะคะ ที่จะใช้ขุดโครงการโคกหนองนาของกรมพัฒนาชุมชนนะคะ ก็คือจะแบ่งที่3ไร่ออกมาเพื่อทำโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังจากที่เรามาดูบริเวณนี้กันนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ ที่กางมุ้งเอาไว้ให้นะคะ ป้องกันแมลงเพราะว่าแมลงลงค่อนข้างจะเยอะนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่ โอเค ต้นขนุน ตอนนี้ก็คือในสวนก็จะเขียวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าได้รับฝน ไปดูกันต่อนะคะ ก็มีพวกต้นส้มต้นอะไรที่เราลงเอาไว้นะคะ มันก็จะค่อยๆโตขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง โอเค ต้นมะนาว ต้นอะไรใดๆนะคะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีต้นพุทราด้วยนะคะ ที่เพิ่งจะตัดกิ่งไปเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วแตกยอดมาใหม่นะคะ โอเค อันนี้ไปดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวตรงทางด้านขวามือค่ะ ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ ก็จะมีพวกดอกกระเจียวอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจะผุดขึ้นมานะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ บริเวณนี้จะปลูกต้นกระเจียวเอาไว้ด้วย แต่ว่ายังไม่ออกดอกดีนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานก็คงจะมีดอกให้ได้ชื่นชมกันแล้วค่ะ เพราะว่าหน้าฝนแล้วเนาะ ฝนมาแล้ว โอเค เดินต่อไปนะคะ ก็มีมะม่วงหลงฤดูมาบ้างนะคะ โอเค นี่ก็เป็นทุเรียนอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็นี่เป็นกล้าทุเรียนใหม่นะคะ อันนี้เป็นเคยเป็นที่เป็นที่เก็บของนะคะ เป็นเรือน แต่ก็รื้อออกนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเป็นทางให้รถได้วิ่งผ่านนะคะ เดี๋ยวจะมีรถแบ็คโฮมาเพื่อที่จะขุดโครงการโคกหนองนานะคะ โอเค ผ่านบริเวณนี้ไป เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พื้นที่ที่จะใช้ขุดโคกหนองนา ก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการทำนาอยู่นะคะ ก็จะแบ่งพื้นที่ 3 ไร่ออกมานะคะ เพื่อที่จะร่วมโครงการโคกหนองนานะคะ เดินไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ เป็นจุดที่ทางกรมพัฒนาชุมชนนะคะ ทางพัฒนาชุมชนของอำเภอเนี่ยค่ะ เขาเข้ามาวัดแปลงแล้วนะคะ ก็คือมีการปักหมุด ปักไม้เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ บ่งบอกว่า โอเค แบ็คโฮใช้บริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ในการขุด จะมีทั้งหมด 2 บ่อด้วยกันนะคะ ลึกประมาณ 6 เมตรค่ะ แต่ว่าก็คือจะไม่ได้เป็นแนวตรงนะคะ ก็คือจะเป็นการค่อยๆทยอยลึกลงไปเป็นตะพักนะคะ เดี๋ยวยังไงวันไหนได้รับการเข้ามาขุดแล้วจะถ่ายอัปเดตออกมาให้ดูนะคะ ว่าหลังจากการขุดแล้วพื้นที่ของแปลงนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ บ่อจะอยู่ตรงไหน คลองไส้ไก่จะอยู่ตรงไหน และก็พื้นที่ไหนนะคะ ที่เราจะใช้ปลูกต้นไม้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูหลังจากนี้ โอเค อันนี้เราจะเดินไปจนสุดพื้นที่เลยนะคะ มีน้องมินินะคะ เดินนำไปอยู่ ไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะ พื้นที่นี้ก็คือเราจะไม่หว่านข้าวนะคะ เพื่อที่จะรอให้ รถแบ็คโฮเข้ามาขุดนะคะ จะมีทำเป็นหนองน้ำนะคะ 2 หนอง แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่เป็นรูปตัว L นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะเป็นบ่อที่2แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพอสุดที่นะคะ ตรงปลายนาเนี่ยนะคะ เราจะยัง มีแปลงเล็ก1แปลงนะคะ ที่จะใช้ในการปลูกข้าวนะคะ ไว้สำหรับ กินในปีถัดไปนะคะ แล้วก็จริงๆแปลงติดกันด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ก็จะมีปลูกข้าวอีกประมาณ 7 ไร่นะคะ เดี๋ยวจะใช้ในการปลูกข้าวอยู่ โอเคค่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือจะสุดพื้นที่ที่จะใช้ ขุดตัวบ่อนะคะ นี่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของบ่อที่2นะคะ ตอนนี้เริ่มมีน้ำ บ้างแล้วนะคะ หลังจากที่ฝนตก เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ได้ทำการหว่านข้าวเอาไว้แล้วนะคะ เริ่มมีข้าวงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไง ช่วงที่ข้าวโตเต็มที่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ข้าวที่มันโตแล้วเต็มนาอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์105นะคะ โอเค ได้ทำการหว่านไปแล้วนะคะ ถัดจากแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่แบ่งพื้นที่เอาไว้สำหรับการ ทำตะไคร้นะคะ อีกประมาณ2ไร่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตลงตะไคร้แล้วหรืออะไรเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ